สิ่งหนึ่งที่เราเห็นกับโปรเซสเซอร์สถาปัตยกรรม Raptor Lake หรือว่า Intel Gen สิบสาม เนี่ยฮะก็คือในเรื่องของความแรงนะครับ มันแรงมากจริงนะครับ แต่ว่ามันก็ร้อนมากๆ กินไฟมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ประมาณว่าถ้าคุณจะใช้งานได้แบบเต็มประสิทธิภาพเนี่ยต้องชุดน้ำปิด สอง ตอนเป็นอย่างต่ำโดยเฉพาะไอ้ตัว Core ไอ เก้า นะครับแต่ถ้าจะให้ดีต้องเป็นชุดน้ำปิด สาม ตอนขึ้นไปเลย อย่างเงี้ยถึงจะ perfect สำหรับโปรเซสเซอร์ตัวนี้ สมัยก่อนนะครับโปรเซสเซอร์รหัส K นะฮะคือ sink ลมดีๆ มันก็อยู่สบายๆแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้นะครับ บังคับเป็นชุดน้ำแล้วว่าได้เหมือนกันนะครับ แล้วพอเปิดตัว Gen สิบสี่ ออกมาเหมือนเดิมแต่ว่าร้อนขึ้น เพราะว่า Gen สิบสี่ เนี่ยมันก็คือ Gen สิบสาม ที่มีการ modify นิดๆหน่อยๆทำให้แรงขึ้นนิดหนึ่งร้อนขึ้นนิดหนึ่งกินไฟมากขึ้นนิดหนึ่งนะครับ ก็ประมาณเดิมแต่ว่าหนักขึ้นกว่าเดิมนั่นแหละฮะสำหรับนัก modder ทั้งหลายนะครับ ก็แน่นอนว่าต้องหาวิธีอะไรก็ได้นะเพื่อให้ลดอุณหภูมิและให้การใช้งานต่างๆเนี่ยมันดีขึ้นนะครับสำหรับ external factor ปัจจัยภายนอกนะครับ ก็อาจจะเป็นในเรื่องการเปลี่ยนซิลิโคน เปลี่ยน cooler ประสิทธิภาพสูงขึ้น หรือว่าจะไป config ลดค่า voltage ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นการแก้ปัญหาในเชิงโครงสร้างสถาปัตยกรรมอะไร แต่ว่าเราให้มันกินไฟน้อยลงมันก็จะ ร้อนน้อยลงเท่านั้นเองนะครับ หลักๆแล้วก็แค่นี้นะครับ แต่ว่าสำหรับสายลึกขึ้นมาหน่อยนะครับเขาก็จะหันไปทำการเปิดกระดองผ่ากระดองหรือว่า delidding นั่นเองนะครับ delidding คืออะไรก็คือการเอาตัว ไอ เอช เอส หรือว่า Integrated Heat Spreader ที่ภาษาไทยเขาเรียกกันว่าไอกระดองเนี่ยฮะออกมาเสร็จแล้วไปเปิดมาเจอ ซี พี ยู die ข้างในนะครับ ทีนี้จะทำอะไรต่อก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งก็มีอยู่ สอง ทาง บางคนบ้าๆไปเลยก็ไปหาวิธีการ modify ให้ตัว cooler สัมผัสกับ ซี พี ยู die โดยตรงเลยไม่ต้องไปผ่านไอ้ heat spreader ที่มันดูแล้วจะทำให้มันร้อนขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าบางคนนะครับอยากใช้สมบูรณ์ก็เปลี่ยนไอตัว thermal conductivity materials เนี่ยระหว่างตัว heat spreader กับตัว ซี พี ยู die ให้มันดีมากขึ้นหลักๆ แล้วก็อาจจะเป็นพวก liquid metal อะไรอย่างนี้นะครับที่มีการเอาเปลี่ยนเข้ามาเพื่อช่วยในเรื่องของการให้อุณหภูมิมันเย็นขึ้นนั่นเองนะครับคนที่ผ่ากระดองและมีชื่อเสียงเยอะที่สุดเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นนาย der eight นะครับ D E R แปด A U A R นะครับคนนี้เป็นชาวเยอรมันนะครับซึ่งเขาเองมี YouTube Channel ของตัวเอง และเขาก็ขายอุปกรณ์สำหรับการผ่า ซี พี ยู ด้วยนะครับประมาณว่าถ้าใครอยากผ่า ซี พี ยู เนี่ยคุณสั่งอุปกรณ์ของเขามา แล้วคุณจะสามารถทำได้โดยง่ายนะครับด้วยตัวเองที่บ้านเลยนะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแต่ว่าก็ถ้าคุณมีพื้นฐานนี้หน่อยคุณก็สามารถทำได้แล้วเพราะอุปกรณ์ของเขาเนี่ยออกแบบมาให้ผ่ากระดองได้โดยง่ายนะครับและก่อนที่เขาจะเอาออกมาขายแล้วเขาก็ต้องลองมาเองก่อนนะครับเขาเองก็ทำคอนเทนต์ออกมาเป็น YouTube วิดีโอนะครับเขาเอา processor Intel Gen สิบสี่ เนี่ยออกมาผ่ากระดองออกมาดูนะครับว่าภายในเนี่ยจะทำอะไรได้บ้างทำอะไรให้ความร้อนมันลดได้บ้างและดีไซน์ของเขาเนี่ยมันแตกต่างกับ Gen สิบสาม ขนาดไหนนะครับสรุปแล้วพอผ่าออกมาก็ ไม่ได้ต่างอะไรกับ Gen สิบสาม เลยนะครับ จริงๆก็ไม่แปลกเพราะว่า Intel ก็ได้บอกว่าต่างนะ Intel ก็บอกว่ามันคือ Raptor Lake Refresh นะครับ นั่นแปลว่ามันก็คือ Gen สิบสาม นั่นแหละฮะ พอแกะออกมาก็เป็นการยืนยันอีกอย่างหนึ่งนะครับว่ามันไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ พอมาใช้จริงมันก็ร้อนกว่า Gen สิบสาม อย่างที่กะไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งผ่าออกมาแล้วเนี่ยเขาก็มีการวัดอะไรอย่างละเอียดเลยในคลิปวิดีโอตรงนี้เขาก็บอกนะครับว่าเขาวัดความสูงระหว่างตัวจุดสูงสุดของ die กับฝั่ง พี ซี บี เนี่ยมันสูงประมาณไหนนะครับ แล้วก็ได้คำตอบมาว่าเหมือนกับ Gen สิบสาม นะครับ เพียงแค่ว่าในส่วนของ ไอ เอช เอส เนี่ยทาง Intel เขาก็ยังคงที่จะเว้นพื้นที่ไว้ประมาณ ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรอยู่ในระหว่าง layer แต่ละอันของตัว Heat Spreader เองนะครับ นั่นแปลว่าเขาก็สามารถ modify ด้วยการใส่ไอ้ liquid metal ของ Thermal Grizzly ต่างๆเนี่ยเข้าไปได้เพื่อจะช่วยลดอุณหภูมินั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเขาก็ต้องทำสิครับในเมื่อแกะออกมาแล้วนะฮะ แต่ว่าจะลองดูว่ามันทำแล้วได้ดีแค่ไหน อย่างแรกเลยนะครับก็คือการเปลี่ยน liquid metal เพียวๆเนี่ยฮะพบว่าอุณหภูมิส่วนของ P-core นะครับลดลงไป สิบ องศา แล้วก็ E-core ลดลงไปที่ แปด องศานะครับ ซึ่งอันนี้ก็ยังไม่มีการใส่ contact frame อะไรเข้าไปแต่อย่างใดนะครับ contact frame คืออะไรนะครับ ไอ ซี พี ยู ตัว Gen สิบสาม Gen สิบสี่ Gen สิบสอง ด้วยเนี่ยอะมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งครับก็คือการกดทับตำแหน่งตัว cooler กับตัว processor เนี่ยมันอาจจะไม่ได้balance กันแต่ละจุดนะครับทำให้เกิดอาการ heat soak ในบางจุดตรงนี้อุณหภูมิโดยรวมมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เขาก็เลยแก้ปัญหาด้วยการใส่ contact frame เข้ามาค้ำเพื่อให้การกระจายน้ำหนักของตัว cooler ในการกดเนี่ยมันดีขึ้นนะครับพอเขาใส่ contact frame เข้าไปช่วยด้วยแล้วนะครับอันนี้ก็จะเห็นว่าตัวอุณหภูมิ ซี พี ยู เนี่ยลงได้ถึงระดับ สิบสาม องศาเลยทีเดียว ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ อันนี้ก็เหมือนเป็นการ modify ที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ผมคิดว่าทุกคนที่มี หนึ่งสี่เก้าศูนย์ เค หรือว่า หนึ่งสามเก้าศูนย์ เค เนี่ยควรจะทำนะ เพราะว่าทำแล้วอุณหภูมิมันลงได้ถึงแบบ สิบสาม องศาเนี่ย เอา contact frame มาใส่ delete แล้วก็เปลี่ยนไอตัว thermal conductivity เนี่ยให้กลายเป็น liquid metal นะครับ ลงได้ถึง สิบสาม องศา โอเคมากๆนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าในเมื่อตัว ซี พี ยู เนี่ยมันอุณหภูมิลง นั่นแปลว่าไอตัวฝั่ง cooler ของเขา มันก็ต้องระบายความร้อนได้ทันไงฮะมันถึงได้ลงนะครับ ถ้ามันระบายความร้อนออกมาจากฝั่ง ซี พี ยู ได้ดีแล้ว แต่ว่า cooler มันระบายไม่ไหว มันก็คงจะไม่ลงอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่ตรงนี้มันช่วยก็แปลว่า cooler คุณมันก็ต้องดีอยู่แล้วในระดับหนึ่งนะครับ แล้วถ้ามันยังดีไม่พอนะครับ คุณก็ช่วยตรงนี้เข้าไปอีกจุดหนึ่งจะทำให้ cooler เนี่ยสามารถแสดงประสิทธิภาพออกมาได้เต็มที่มากขึ้นนะครับ แต่ก็ย้ำอีกทีนะว่าถ้า cooler คุณไม่ดีความร้อนที่ส่งผ่าน ซี พี ยู ไปยัง cooler มันก็ระบายไม่ทันอยู่ดีแหละฮะ